สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้จะได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ HONDA City นะครับเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมาเดือนมกราปีนี้เองนะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ สมาร์ทเกจ OBD รุ่น Lufi XF นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นเกจ OBD ทู นะครับ รุ่น Lufi FX อันนี้เลยนะครับ ติดตั้งใน Honda City Turbo ได้นะครับ ดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ ทั้งอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ หม้อน้ำนะครับ แบตเตอรี่วัดรอบนะครับ ความเร็วและค่าอื่นๆนะครับ ปลั๊กเสียบจะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กของ Honda นะครับ จะอยู่บริเวณนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเก็บสายนะครับ ขึ้นไปบนหาตัวเกจนู้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถ Honda นะครับ อ่า City คันนี้นะครับ ดูค่าอะไรของรถได้บ้างนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกจลูกค้านะครับ เลือกตั้งไว้นะครับ บริเวณตรงเสา A นะครับ ตั้งเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ อันนี้ใน Honda นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้ารวมนะครับ อ่าเปลี่ยนหน้าได้แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ สวยงามนะครับ ตัวนี้ เกจจะ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay แบบนี้นะครับ ก็จะดูค่านะครับ ตัวบนเป็นโวลต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ water temp อยู่ ร้อยสี่ นะครับ อุณหภูมิสูงมากนะครับ ท่านใดที่ใช้ Honda City Turbo อยู่นะครับ แนะนำให้ติดเกจไว้นะครับ ให้ตั้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เพราะว่า จากที่ดูมานะครับ อุณหภูมิจะสูงทุกคันเลยนะครับ เกินร้อยนะครับ เห็นไหมครับร้อยสามนะครับตอนนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ ซี วี ที ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วนะครับ สามารถตั้งโลโก้ Honda ได้ วัดรอบ smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ อันนี้จะเป็น boost เทอร์โบนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ นี่นะครับ เกจ smooth นะครับ มีค่ารวมให้แบบนี้นะครับ สามารถดูได้นะครับ ความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์ boost เทอร์โบนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ หม้อน้ำนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ภาระเครื่องยนต์นะครับ Air โฟร์ อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงอากาศ อันนี้คือหม้อน้ำขาเข้าขาออกบอกเลยนะครับ ขาเข้ากับขาออก ร้อยสอง กับ หกสิบสาม องศานะครับสำหรับ City นะครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจออีกหนึ่งหน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกค่าต่างๆ มาวางได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ OBD รุ่น Lufi XF ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานกับรถนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ หรือเป็นรุ่นอื่นก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห เก้าห้าเจ็ดศูนย์แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เราติดตั้งให้ฟรีนะครับ คันนี้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เลือกใช้ OBD SHOP นะครับ ของเรานะครับเข้ามาติดตั้งในวันนี้นะครับ สวยๆหล่อๆครับ Lufi XF นะครับใน Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ามีพร้อมติดตั้งและจัดส่งนะครับ สวัสดีครับ